ยินดีต้อนรับกลับสู่ไบค์อัปเดตแหล่งรวมข่าวสารทุกอย่างเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ วันนี้เราจะพาคุณไปชม Harley Davidson Nightster ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงความคลาสสิกแบบ Harley พร้อมเติมความทันสมัยเข้าไปอย่างลงตัว มาเริ่มกันเลยครับ Nightster ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นคำตอบของ Harley สำหรับผู้ขี่ที่มองหาสไตล์ cruiser แบบดั้งเดิมแต่ได้สมรรถนะที่ทันสมัย เครื่องยนต์ที่ใช้คือ Revolution Max เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที แบบ V-Twin ระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงบิดช่วงต้นที่จัดจ้านและการตอบสนองที่ดีเยี่ยม ให้พละกำลังประมาณ เก้าสิบ แรงม้าและแรงบิดราว เจ็ดสิบ ปอนด์ฟุตเพียงพอสำหรับทั้งการขี่ในเมืองและทางไกล จุดเด่นคือการปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ให้การเร่งที่นุ่มนวลขึ้นการตอบสนองของคันเร่งที่แม่นยำขึ้น และการจ่ายน้ำมันที่ประหยัดขึ้น ไม่ใช่แค่ cruiser ไว้โชว์แต่เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการขี่ที่ควบคุมได้อย่างมั่นใจ ต่อกันที่ดีไซน์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่โดดเด่น Nightster รุ่นนี้ยังคงลุคโครงเปลือยแบบ bobber เอาไว้แต่มีรายละเอียดที่เพิ่มความดุดัน เช่นชิ้นส่วนภายนอกสีดำด้านโปรไฟล์ที่เพรียวบางและเบาะที่ต่ำทำให้ได้ลุคเท่แบบที่ฮาร์เลย์ขึ้นชื่อเบาะเดี่ยวถังน้ำมันแคบและไฟหน้าเลดแบบเรียบง่ายช่วยเสริมความโฉบเฉี่ยวให้สะดุดตาทุกเส้นทาง อีกหนึ่งการปรับปรุงคือเรื่องของท่านั่งฮาร์เลย์ปรับตำแหน่งแฮนด์ให้ขี่สบายขึ้นในระยะทางไกล และด้วยเบาะที่สูงเพียง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นิ้วทำให้ผู้ขี่หลายระดับสามารถขึ้นขี่ได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะมือใหม่ ด้านเทคโนโลยีฮาร์เลย์จัดมาให้แบบเรียบแต่ครบมีโหมดการขี่ให้เลือก สาม แบบได้แก่ Road Sport และ Rain ซึ่งจะปรับการตอบสนองของคันเร่ง และระบบควบคุมการลื่นไถลให้เหมาะกับสภาพการขับขี่ ระบบ เอ บี เอส และ Traction Control มีให้ครบและมีหน้าจอ แอล ซี ดี แสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัล ระบบกันสะเทือนถูกจูนมาให้บาลานซ์ระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุม ใช้โช้คหน้าจากโชว่าแบบ Dual Bending Valve และโช้คหลังที่ปรับตั้งได้พอรวมกับเฟรมที่น้ำหนักเบา ก็ทำให้ Nightster ขี่ง่ายและพลิ้วไหวเกินคาดโดยเฉพาะถ้าคุณเคยขี่ฮาร์เลย์รุ่นใหญ่ๆมาก่อน น้ำหนักของรถอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบแปด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากสำหรับฮาร์เลย์และช่วยให้ควบคุมง่ายทั้งในเมืองและตอนเลี้ยวแคบ จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำยังช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลาใช้ความเร็วต่ำหรือเลี้ยวกลับรถ มาพูดถึงท่อไอเสียกันบ้าง ซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญของ Harley Nightster ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ทำให้ผิดหวังเสียงจากท่อเดิมๆยังให้ความแน่นลึกและดุดันแบบที่แฟนฮาร์ลีย์ชอบแต่ยังถูกต้องตามกฎหมายสำหรับการขี่ในเมือง และหากคุณอยากได้เสียงที่ดังกว่านี้ฮาร์เลย์ก็มีของแต่งให้เลือกมากมาย สีของรุ่นปีนี้ก็น่าสนใจมีทั้งสีดำคลาสสิกสีแดงเข้มและสีเทาด้านใหม่ที่ช่วยเสริมดีไซน์ตัวรถให้ดูแข็งแรงขึ้นไปอีกขั้น ราคาของ nightster ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เลือกถือเป็นตัวเลือกที่ดีทั้งสำหรับนักขี่รุ่นใหม่และแฟนฮาร์ลีย์ที่อยากได้อะไรที่ทันสมัยขึ้นโดยไม่ต้องขยับไปถึงรุ่น touring ใหญ่ แล้ว สองพันยี่สิบห้า nightster คุ้มไหม ถ้าคุณมองหา cruiser ที่ผสมผสานความเป็นตำนานเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ ขับสนุกมีพลังและดีไซน์ที่เท่สุดๆ ก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอน มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าตื่นเต้นที่สุดของฮาร์เลย์ในระดับกลางตอนนี้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมไบอัปเดต หากคุณชอบคลิปนี้เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า nightster อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับ nightster ตัวใหม่คันนี้คุณอยากลองขี่มันไหม มาคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยครับ